รับรอยยิ้มและเสียงปรบมือ ขอบคุณนะครับ ขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้องชาวสระบุรีพี่น้องชาวต่างจังหวัดนะครับ ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องชาววัดหลังคาแดงวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรอยยิ้ม ขอบคุณความรักความเมตตา ที่มีให้กับผมทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับผม
ดีใจครับครั้งแรกในเขตอำเภออะไรนะ ดอนพุธ
อำเภอ ดอนพุธพ่อครับแมนครับ
นะครับ บ่เคยมาจากเถื่อนนะครับ ในโซนแถวนี้ส่วนมากจะแถว
นี่แก่งคอยเมือง
แก่งคอย นะครับก่อนก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระภิกษุทุกๆรูปนะครับ และพี่น้องชาวสระบุรีทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่ท่านให้เกียรตินะครับ ให้ศิลปะพื้นบ้าน หมอลำจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาร่วมเฉลิมฉลองในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวดอนพุธพี่น้องชาวหลังคาแดงนะครับ
ครับ
บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า อันเนี้ยมันเป็นอะไร คนภาคกลางเขาไม่เคยดู
<laughs> วันนี้มาเจ้าสิว่าเอิญมาอย่างไม่นอพ่อ
ถ้าเปรียบเทียบกับลิเกลาวเขาเรียกลิเกลาว
ครับ
การดำเนินเรื่องเหมือนกับลิเกภาคกลางนะครับแต่มันจะเพิ่มความสนุกสนานเข้าไปอีก
ครับ ใช้ภาษาอีสานในการดำเนินเรื่องครับ
นะครับ นะครับผม
บ้านเฮาพี่น้องครับนี่คือหมอลำทำนองขอนแก่นครับระเบียบวาทะศิลป์ครับฝากพี่ฝากน้องชาวสระบุรีพี่น้องเขตภาคกลางไว้ใครเพิ่งเคยดูระเบียบวาทะศิลป์ครั้งแรกยกมือขึ้นครับ
คร
โอั
บใครที่เค้ยดูครั้งแรกครับ ต่อไปขอให้มีครั้งที่สองที่สามที่สี่นะครับผม
บางทีเด็กลงไปแผ่ปัจจัยเพิ่นบ่เข้าใจ
ครับ
อะไรแผ่อะไร
แค่แผ่ปัจจัยก็คือว่าการ
คือร่วมทำบุญร่วมทำบุญ
ขอร่วมทำบุญจากพี่น้องหลายท่านอาจจะไม่ได้ร่วมทำบุญ
ครับ
เราก็เลยเป็นสะพานบุญไปบอกบุญพี่น้องครับ
ครับเพราะว่าบางคนมารีบมาจับจองมองหาที่นั่ง
ครับ
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญกับทางวัดก็ไปปิดทองมาแล้ว แต่คือสถานที่ทำบุญมันมีหลายที่
ครับ
ครับ ทางวัดก็เลยอำนวยความสะดวกให้
ครับ
เลยให้ระเบียบวาทะศิลป์เป็นสะพานบุญที่ อุ้มถังอุ้มบาตรไปรับปัจจุปัจจัยจากพี่น้องนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวภาคกลาง พี่น้องที่ไม่เคยดู พี่น้องคือที่ฟังภาษาอีสานไม่ออก แต่ก็พยายามที่จะ ให้การสนับสนุนในการสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของอีสานเอาไว้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจไมตรีที่พี่น้องชาวภาคกลาง พี่น้องชาวสระบุรีและพี่น้องชาวต่างจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
ที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ครับผม
โดยเฉพาะพี่น้องภาคกลางนะครับ ฟังอีสานหูเรื่องบ่ครับ
โอ้
ดู
พี่น้อง <laughs> พี่น้องบ้านน้ำว่าอยู่พี่กะหลายคือกันพ่อ
FC มาจากกรุงเทพพี่น้องมาจากกรุงเทพกันหลายพอสมควร
แมนครับ
นะครับ ที่จริงประเภทนี้เพิ่นบ่คือทางเฮาคือว่าการแสดง ของศิลปะทางภาคกลาง เขาจะให้บ่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่บ้านเฮากันบ่สอดแจ้งบ่ได้
แมนครับ
แต่ก็เลยเล่นแต่เว้นจักหน่อยมื้อนี้
ครับ
ครับผม
นะครับ
สรุปเวลาพี่น้องฟังในพ่อเพิ่นมาจังใดแท้เมื่อไหร่ครับพอเวลาส่ำใดครับ
เบื้องต้นที่ทางกรรมการทางวัดบอกไว้ก็ประมาณตี 4 อันนี้เบื้องต้นแต่เบื้องปลายอาจจะมีการตี
ครับ ครับ
5ก็ได้
เพราะว่าพี่น้องมาจากกรุงเทพหลายว่ายกมือนะครับพี่น้องกรุงเทพโอ้หลายเติบอยู่ว่าปิน
มาหอดตั้งแต่2 ทุ่มมาเด้แต่ว่าเพิ่งจอดรถได้บางหันว่าสั่น
ครับ <laughs> เพราะว่าคนเข้ามาหลายคนว่าติดเป็นประมาณ 4-5 กิโลเลยพ่อ
ใช่ ว่ารถมันสวนทางกันบ่ได้
ครับ
ครับมันก็เลยต้องคอยขยับ
เฮาสิมีทีมงานระเบียบสิมีโอกาสของเทพจักมือบักลา
อีเมล เข้ากรุงเทพประมาณวันที่22พ่อ
เอ้า
22 มกราคมนี้ครับ
ไปเล่นไส
22 มกราคมที่ตลาดสุดนี่ก็เป็นตลาดกินซาลังสิตนะครับ
กินซ่า
แล้วก็ที่มีวัดโกกากสมุทรสาครบุญประจำปีนะครับ
หมอชิดนี่
หมอชิดยิ้มหาเดี๋ยวจะ confirm อีกทีหนึ่งนะพ่อเนาะคนถามหลาย
ครับ ครับพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องอยากติดตามแม่เรงเชงใจกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับก็ขอเชิญอีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นงาน บุญเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เล่นไม่ไกลจากพี่น้องชาวสระบุรีนะครับ
เล่นที่ไหนลพบุรีใช่ไหม
ยุใส่เผาเลย
พรุ่งนี้ทำการแสดงที่จังหวัดพิจิตรนะครับผม
เอาเพื่อยังก็บอกเพื่อน
อำเภอตะพานหินตะพาน
วัด
ตะพาน
หิน
ตะพานหินเนาะ
หินครับตะพานหินและจังที่กลับมาเพชรบูรณ์นะครับครับมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคกลางจริงๆแล้วปกติภาคกลางแต่ก่อนสมัยก่อนหมอลำจะไม่มีโอกาสได้มาทำการแสดงเพราะว่าพี่น้องอาจจะไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ไม่รู้แต่มาช่วงมีโซเชียลนะครับก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องชาวภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นสุพรรณไม่ว่าจะเป็นนครปฐมไม่ว่าจะเป็นพิจิตรพิษณุโลกตอนนี้เชียงรายเชียงใหม่ทีมงานระเบียบศิลป์ก็มีคิวที่จะไปรับใช้พี่น้องชาวภาคเหนือครับก็ขอบคุณสำหรับโซเชียลนะครับที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงคำว่าหมอลำยังไงก็ฝากคำว่าศิลปะวัฒนธรรมหมอลำเอาไว้นะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับก็ ฝากละครของพ่อด้วยนะครับของพ่อก็บางคนก็อาจจะเคยดูแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่เคยดูนะครับของพ่อก็ทางช่องวันนะครับเรื่องมนต์รักแม่กลองตอนนี้ก็ถ่ายทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับช่วงตอนเย็นนะครับผมแล้วก็ของเต้าหยองก็จะเป็นช่อง8กับช่องโมโนช่อง8ก็จะเป็น ไอ้หนุ่มรถไถนะครับสำหรับช่องโมโนก็จะเป็นอีสานตุซี่ฝากไว้ด้วยนะครับและสำหรับของพระเอกท็อปนารากรทางช่อง3ครับนั่นก็คือมนต์รักลูกทุ่งที่จะ on air วันที่26ที่จะถึงนี้ฝากไว้พี่น้องชาวภาคกลางพี่น้องที่เพิ่งติดตามระเบียบวาทะศิลป์นะครับใครเพิ่งเคยดูนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามคำว่าระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับเข้าไปติดตามดูความเคลื่อนไหวของระเบียบวาทะศิลป์เพื่ออยากติดตามให้แรงเชียร์ใจกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ครับโดยเฉพาะขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่บ่ถิ่มบ่ป๋านะครับยืนเคียงข้างระเบียบวาทศิลป์มายาวนานพอสมควรครับ60 ปี
ครับ
ที่ก่อตั้งวงมาครับได้รับการต้อนรับจากพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมอ้าวปัจจัยวันนี้แพรปัจจัยนะครับ
ยอดปัจจัยที่ลูกหลานไปแพร่ปัจจัยน้ำพีน้ำนองนะครับรวบรวมเรียบร้อยแล้วที่สวอาถวายกับทางวัดนะครับเป็นยอดปัจจัย 14,536 บาทคร
เอาอัย่างนี้40,000ก็ได้นะ40,000
บ 10,000ครับ 14,536 บาทครับ
4,000 อ่ะ หัวหน้าทั้งสองนี้ ร่วมทำบุญต่อยอดอีก 2,000 บาทอ่ะ
16,536 บาทครับ
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับผม
สาธุนะพี่น้องครับ
ใครจะต่อให้เป็น20,000ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่น้องมาไก่เพิ่นอยากสนุกสนานครับ
ครับ
ถึงเวลาสิบ่หลายแต่ว่ากับพยายามสิเล่นให้พี่น้องได้สนุกสนานกันเต็มที่นะครับสำหรับช่วงนี้ผมก็ และพี่เปียก็จะขอรับใช้พี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนพบกันช่วงหลังกันแล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีคร
สวัสดีครั
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจพี่น้องคร
บ
บ โชัคดีมีชัยทุกท่านครับ
บ